ฮายสวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เราอยู่กันที่สยามค่ะทุกคนเปิดใหม่แล้วสวยมาก
เรามาทำอะไรกันค่ะจีน่า
วันนี้เราจะมาให้ดูว่าหนึ่งวันของการที่เราสองคนเนี่ยมาเที่ยวกรุงเทพมาเที่ยวสยามเนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้าง
อุ้ยเหมือนเมกาเลยอ่ะ อุ้ยเอาจริงๆคือเหมือนเกาหลีเมกาอะไรเงี้ย เหมือนอยู่นะ มันสะอาดมากเลยอ่ะ จริงๆอ่ะแผนของเรียวฟางอ่ะก็คือมาเป็นเพื่อนจีน่าเว้ยแต่ว่า จีน่านางจะมาซื้ออัลบั้มแล้วนี่เรียวฟางคือแบบไม่เคยซื้ออัลบั้มเลยเว้ย
ใช่วันนี้นะคะจะพามาเรียวฟางมาดูร้านอัลบั้มครั้งแรกในชีวิตนางว่านางซื้ออัลบั้มอะไร
ใช่แล้วก็อัลบั้มแรกในชีวิตฉันจะราคาเท่าไหร่จะมีอะไรบ้าง
จะซื้อกี่บาทเอางี้ดีกว่า
ที่สุด
เพราะว่าห้ามเรียวฟางไม่ได้นะ
เพราะเรียวฟาง
ยิ่งห้ามยิ่งซื้อ
เพราะเรียวฟางคือเรียวฟาง
เรียวฟางคือไม่อั้นค่ะ
<laughs> เรียวฟางงบไม่อั้นนะคะ
ใช่ถ้าเราติดตามนะคะ ว่าเรียวฟางจะซื้ออะไรเดี๋ยวรอดูเลยอ่ะวันนี้ช้อปปิ้งอะไรบ้างดีกว่า เพราะว่าสยามเปิดใหม่มันสวยมากจริง ๆ ทุกคน
สวยมาก
เนาะ ดูสิโอ้โห
ตอนนี้ก็คือเราจะเดินไปเรามีแผนแทรกมานิดนึงทุกคนว่าจะเดินไปตรงเซนเวิลด์กันนะคะ
วันนี้เราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าเราจะไปหาเพื่อนค่ะ
ใช่เพื่อน
นั่นก็คือชาลอตกับมาริมานั่นเอง ทุกคนว่าเราจะเข้าถึงเพื่อนเราไหม
ปังมาก ทุกคนทายสิ
เพราะเพื่อนเราค่อนข้างที่จะ famous นะ
ใช่ famous มากทุกคน
สุด
รู้จักไหมอิงล็อต
ๆ
นั่นแหละ
วันนี้เป็นงานเปิดตัวเซรั่มใหม่ตัวใหม่ของวิงไหวด้วยค่ะทุกคน
เลิศ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้หอบละ
ที่สุด <laughs> เพื่อนเหนื่อยมากแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่เหนื่อยเว้ยเพราะว่า เรามีโอป้าเดินมาด้วยค่ะ
ไหนวะ
เรามากับพี่นนท์ทุกคนเราไม่เหนื่อย
นี่ไงตู้สาวเบียนตู้สอง
แล้วคือแบบจะบอกว่าร้อนมากนะ ร้อนมากร้อนแบบร้อนโคตรเดินเยอะแต่ดูแต่งตัวดิ เขาแบบ แต่งตัวแบบเหมือนหนาวมากอะแต่จริงๆคือแบบร้อนร้อนแบบร้อน
ขอร้องนะว่าตอนกลับแท็กซี่
<laughs> BTS ก็ได้เพื่อน
เหนื่อยอ่ะ
<laughs>
เรียกฟังมันหลอกฉัน
ค่ะ เรียกฟังหลอกเพื่อนนะคะพาเพื่อนมาเอ็กซ์ไซส์ใช่ทรมานนี่ถึงแล้ว
ทรมาน ถึงแล้วเซ็นทรัล
ถึงแล้วทุกคน เออ ถึงแล้วนะคะจริงๆเย่เย่มาเย่ด้วยกัน เย่เย่ <laughs> โอ้ห้างแตก เขาลงไปแล้วอ่ะ
ใช่คือแบบค่ะดิฉันพร้อมสับอีกครั้งนะคะแล้วคือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีทั้งความสนุกความสุขและความตื่นเต้นมากห้ามพลาดต้องอยู่ให้นานจนจบงานค่ะของเรานะคะและทีมงานทุกท่านได้ผ่านการตรวจ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไรว่ารัก
สัมภาษณ์เลยแล้วกันนะว่าวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมที่ได้มาเจอตัวแทน
เฮ้ยปัง
เยอะๆเขาแบบให้นะคะ
มาเร็ว เรามาถ่ายรูปกับแฟนเราดีกว่าทุกคนนี่ นี่นะคะมาถ่ายรูปกับแฟน ตอนนี้เราก็กลับมาตรงสยามสแควร์ทุกคน กำลังจะเดินไปร้าน เกาหลี ตอนนี้ก็คือ <laughs> vlog นี้ก็คือเดินทั้งวัน เดินทั้งวันจริงๆทุกคนเดินแบบเดินทั้งวันเดินขาลาก จริงๆ ไม่มีอะไรเลย โอ้ยถึงแล้วนะคะ นี่หล่อมาก เฮ้ยถึงแล้ว อุ้ยครั้งแรกกับการมาร้านเกาหลีครั้งแรก กับการซื้อบั้มครั้งแรกครั้งแรกทุกอย่าง
พกพี่นอนมาด้วยนะคะ
ไม่ได้ใบเดียว
อืม พกพี่นอนมาซื้อพี่นอนนะ
ใช่
นึกว่าสุดินจะมาไหน เพราะเขาให้การไป
เราจะเลือกกันนะคะว่า นี่เอาไหนดี
ตัดสินใจเลยค่ะ
สีไหนดีล่ะเลือกไม่ถูกแล้วจำไม่ได้ด้วยนะว่าตัวเองมีอะไรไปแล้วอ่ะ กลัวซื้อซ้ำอ่ะ อะไรดีอ่ะ อันนี้ก็ได้อ่ะ
นี่อุ๊ย เลือกเร็ว ว่าเอาอันไหนสามอัน
อันนี้ก็ได้
เอานี้เลยใช่ไหม
อันนี้เลยก็ได้เออ
อุ๊ยปัง
ลังเล อันนี้อ่ะอันนี้แล้วก็อันนี้
โอเค ไปจ่ายตังค์
ได้แล้ว นี่ทุกคน สรุปซื้ออันนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแกะกันว่าข้างในมีอะไรแล้วก็แบบมีการซ้ำกับที่มีหรือเปล่าเออไป
อืม
เมื่อติ่งเกาหลีเขาเจอกันนะเนาะ เออ
อันยองค่ะ ทุกคนคะวันนี้จีน่ากับ reawfang นะคะ จะมาแกะอัลบั้มกลางสยามเลยค่ะ นี่บรรยากาศดีสุดๆ
อ๋อ
ของจีน่านะคะจีน่าซื้อเป็นอัลบั้มของ T by T บั้มใหม่ล่าสุดมาเลยค่ะ ส่วนของ reawfang นะคะ
เซเว่นทีนค่ะ
นี่คู่หูต่างด้อมนะคะทุกคนอ่ะเราจะมาแกะกันก่อนเลยใครแกะแกะพร้อมกันไหม
โอเค พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยอ่ะ
เออ
นี่
ค่อนข้างที่จะแกะง่ายเนาะเพราะมันเป็น
เอออ่ะมาใกล้ๆดีกว่าค่ะ ทุกคนตากล้องมาดูตรงนี้มา
ตากล้องทั้งหลายทั้งแหล่
อ่ะ มา pan โฟกัสที่อัลบั้มเลยนะคะ ไม่ต้องโฟกัสที่จีน่ากับเรียวฟางเนาะ
แต่กล้องนี้โฟกัสที่เรียวฟางนะคะ
เอาล่ะ
อุ้ย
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 อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยไปแทนของจีน่าค่ะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยใช่คนที่หล่อนห้องบนไหม
พี่แทฮยอนนะคะทุกคน เราได้พี่แทฮยอนนะคะ นี่
เฮ้ย ตื่นเต้นเลยอ่ะ
อันนี้เป็นสามมิตินะคะทุกคน นี่อวดหน่อย
อ่า
นี่เป็นสามมิตินะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
วิข้างในคือแบบ วิเป็นภาพดีมากเลยอ่ะ เป็นภาพเหมือนเล่าเรื่องราวอ่ะทุกคน
อุ้ยขอดูหน่อยนะ
ได้เลย
อุ้ยอันนี้คือต้องบอกว่าจีน่าเพิ่งมาติ่งปะ
ใช่จีน่าเพิ่งมาติ่ง
เพิ่งติ่งแล้วจริงจังมากติ่งไม่กี่วันมาซื้อเลย
ใช่
รอยย่อสุดๆเคยแกะบั้มอ่ะแกะบั้มครั้งแรก
สวยมาก
ตื่นเต้นอ่ะ เอ้ยมาดูกันนะคะว่าเราจะได้ใครอันนี้ พี่โฮชิค่ะ ได้พี่โฮชินะคะทุกคน อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรวะอย่างเงี้ย
โป๊ตพับปะ
โพทับเออได้โพทับ
ใช่ไหม มาดูหน่อย
ใช่เราไม่มีดวงเราได้ของพี่โฮชินะคะ
อ๋อเป็นแบบว่า เล็กๆ เป็นแบบ photocard photobook เล็กๆเนาะ
ใช่ ใช่แล้วข้างในมันจะมีของนี่เข้ามาแผ่นเลย นี่ข้างในมันจะมีของทุกคน อ้ายแบบว่าหล่อมากค่ะแฟน เอ้ยข้างในมันก็จะเป็นแบบพวกรูปพงรูปภาพอะไรอย่างงี้เดี๋ยว ว้าว แฟนนะคะคนนี้คือแบบแต่งงานด้วยอยากแต่งงาน อุ้ยเดี๋ยวเราขอ อุ้ย อุ้ยเราได้พี่อูซีนะคะกับพี่จองฮันนะคะ เราได้พี่จองฮันนะคะ โอเค แล้วก็ข้างในก็ไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็แบบมีเป็นแผ่นซีดีอะไรอย่างเงี้ยเออ เออเออ มือใหม่หัดแกะนะคะ ก็มือใหม่หัดแกะ อุ้ยมันมีแค่นี้ใช่ไหม นี่นะคะ ข้างในก็เป็นโปสเตอร์อะไรอย่างงี้โอ้ยเป็นรูปภาพว้าย
อุ้ยมี ใครอ่ะ
โอ้ยแต่ก็ไม่ใช่เมนเราอีกนะคะ เป็นพี่ดีเคนะคะ
อุ้ย ได้กันกี่ใบอ่ะ
กับพี่จองฮันนะคะ ได้4 ใบ
ทำไมจีน่าได้ใบเดียวทีใบทีได้ใบเดียวเซเว่นทีได้ตั้งสี่ใบอ่ะทุกคน
แต่ว่าไม่ได้เมนเลย ไม่ได้เมนตัวเองเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาซื้อการ์ดแยก ครั้งแรกในชีวิตที่มีอัลบั้มนะคะทุกคน
อัลบั้มก็เก็บไว้
ใช่ ตอนนี้ก็ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะไปหาน้ำกินกรุบๆแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า ก็เราก็ไปซื้อบ้งซื้อบั้มเรียบร้อยเนาะแกะกันเรียบร้อยก็คือนกไปเลยเพราะว่า
นกด้วยกูนกด้วยแล้วคือบ้านของทีใบทีอะทุกคนมันได้การแค่ใบเดียวเอง
ใช่เซเว่นทีนยังได้4 ใบแต่ก็นกเนาะ แต่ว่าจีน่าโชคดีป่ะจีน่าแกะครั้งแรกจีน่าบอกว่าจีน่าได้เมนตัวเองเลย
<laughs> สงสาร ใช่
ครั้งแรกคือได้เมนตัวเองแต่นี่ยังไม่ได้เมนตัวเอง
เดี๋ยวจะพาเรียวฟางมาซื้ออัลบั้มอีกบ่อยๆนะคะทุกคนถ้าชอบก็กดไลค์
ใช่
แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆเลย
กดไลค์ ว่าจะให้เสียตังค์เยอะแค่ไหนก็ว่ามา
เออ
หล่อเล่น
พูดจริงพูดจริงเสียตังค์จริง
<laughs> เรียก ฟังไม่อั้น
เรียวฟางไม่อั้นค่ะ
โอเคบ๊ายบาย